ใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตนะครับอยากจะให้ดู call center หรือมิจฉาชีพเป็นตัวอย่างนะฮะมันสู้ยิบตาเพื่อที่จะหลอกคนให้ได้ ล่าสุดผู้เสียหายเป็นเด็กอายุ 17 ปีนะครับคือแก๊ง call center เนี่ยตีเนียนครับหลอกเป็นผู้เสียหาย โทรไปธนาคารขออายัดบัญชีและปิดแอปธนาคารครับจากนั้นโทรมาหลอกว่าเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยโอนเงินที่เอามาจากปู่และย่าไปให้มันได้ 3 ล้านกว่าบาทครับอยู่กับผม Janlo Talks ครับมาอีกแล้วครับแก๊ง call center มันก็ใช้มุกเดิมๆเลยนะฮะคล้ายๆกับที่คุณชาลอตโดนไป 4 ล้าน รอบนี้ผู้เสียหายนะครับเป็นเด็กอายุ 17 ปี อาศัยอยู่กับปู่และย่าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับวันเกิดเหตุเนี่ยน้องอยู่กับย่าแค่ 2 คนที่บ้าน อยู่ๆครับก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ DSI บอกว่าน้องเนี่ย มีความผิดนะบัญชีถูกนำไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินอะไรแบบนี้ ต้องมีการอายัดบัญชี แล้วก็ปิดแอปธนาคารไม่ให้ใช้งานได้ น้องก็ไปตรวจสอบนะปรากฏว่าเฮ้ยบัญชีโดนอายัดจริงแอปธนาคารก็เข้าใช้งานไม่ได้จริงนะฮะก็เลยหลงเชื่อคิดว่าเป็นตำรวจจริงๆครับหลังจากนั้นมันก็ให้ไปคุยต่อในไลน์นะครับแล้วก็มีการวิดีโอคอลเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาคุยด้วยทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะฮะคงจะเป็นตำรวจ AI นี่แหละนะครับซึ่งก็บอกว่าต้องมีการโอนเงินไปให้ตรวจสอบนะ 50,000 บาท แต่น้องบอกว่าไม่มีเงินในบัญชีแล้วบัญชีโดนอายัดไปนะครับมันก็เลยบอกว่างั้นต้องไปเอาเงินของใครหรือว่าของญาติคนไหนก็ได้ มาโอนให้ตรวจสอบก่อนไม่งั้นจะมีความผิดนะฮะคือตอนนั้นเนี่ยน้องหลงเชื่อไปแล้วใช่ไหมประกอบกับย่าก็เชื่อด้วยนะครับน้องก็เลยไปเอามือถือของย่าครับที่มีแอปธนาคารแล้วก็มีอยู่ 2 บัญชีในนั้นเนี่ยโอนไปให้มันทั้งหมด 10 ครั้งนะฮะรวมแล้วเป็นเงินประมาณ1,300,000 บาทครับหลังจากนั้นครับไม่พอฮะไปเอามือถือของปู่ครับโอนเงินให้มันอีกประมาณ 46,000 ยังไม่พอนะฮะยังไปเอาสมุดบัญชีธนาคารของย่าที่ไม่สามารถโอนได้ผ่านมือถือเนี่ยไปปิดบัญชีที่ธนาคาร แล้วก็เอาเงินสดเนี่ยมาโอนใส่บัญชีของตัวเองนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งบัญชีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็โอนไปให้พวกมิจฉาชีพอีกประมาณ1.9 ล้านเบ็ดเสร็จแล้วนะครับน้องเนี่ยเอาเงินของทั้งปู่และย่าโอนไปให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยทั้งหมดประมาณ3 ล้าน4แสนบาทครับซึ่งเงินทั้งหมดที่โอนไปเนี่ยเป็นเงินของปู่และย่าที่เก็บกันมาทั้งชีวิตนะฮะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับก็ได้มีการวิดีโอคอลตลอดเวลาคือบอกว่าห้ามวางนะฮะเพื่อจะได้ควบคุมสถานการณ์ได้ตลอดเนี่ยเหมือนคุณชาลอตเลยนะครับหลังจากนั้นยังไม่พอฮะมันยังถามอีกว่ามีทรัพย์สินอะไรอย่างอื่นอีกไหมให้นำไปจำนำหรือว่าจำนองแล้วก็เอาเงินเนี่ยโอนไปให้พวกมันตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะฮะเนี่ยพอถึงจุดนี้น้องกับย่าถึงสงสัยแล้วก็เอะใจว่าน่าจะโดนหลอกแล้วนะครับก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีครับเนี่ยรอบนี้มันเนียนถึงขั้นว่าปลอมเป็นผู้เสียหายนะฮะแล้วก็โทรไปธนาคารเพื่อขออายัดบัญชี แล้วก็ปิดแอปธนาคารของผู้เสียหายเองได้เลยนะฮะหลายคนก็บอกว่าธนาคารเนี่ยทำงานหละหลวมเกินไปหรือเปล่าทำไมทำให้ปิดได้ง่าย ๆ แบบนั้นนะครับอ่ะช่วงนี้คนโดนเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เตือนกันไปแชร์กันไปเยอะๆนะฮะจำไว้เลยว่าถ้าเกิดเราทำผิดจริงเนี่ยยังไงตำรวจก็สามารถตรวจสอบเงินเองได้ ไม่จำเป็นต้องให้เราโอนไปให้ใครเพื่อตรวจสอบนะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ